สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เย็นนี้ก็มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ ให้กับต้นมังคุดนะครับ ตามปกติที่ผมใส่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ด วันนี้ก็จะมี ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ที่มาใส่ด้วยนะครับ อยู่ในถังนะครับ นี่ครับ ก็คือปุ๋ย มูลขี้วัวแห้งนะครับ อันนี้ก็นานแล้วนะครับจนเป็นผง ก็ไม่มีก๊าซแล้วนะครับ พอไปตักมาเนาะก็มีมดนะครับ ก็จะหว่านให้ รอบนะครับ ที่ปลายทรงพุ่มเนาะ ปกติผมก็จะใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเป็นประจำทุก1 เดือนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มาใส่เพิ่มนะครับเพิ่มเติมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ ก็มี มังคุด2ต้นนะครับ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผม นี่ครับต้นนี้เนาะ นี่ครับ ต้นนี้ก็กำลังงามนะครับ นึกว่าจะไม่รอด แต่ก็ รอดมาได้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นยางไหล ยางไหลที่ลำต้นนะครับ ยางมันจะเยิ้มออกมา ลำต้น เหมือนจะทะลุเลยนะครับมันจะเป็น นี่ครับมันจะเป็นแผลเนาะเป็นแผลเป็นแผลตามกิ่งอย่างนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นยาลา แล้วก็เป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ฉีดใส่ สลับกันนะครับระหว่าง ยาลาซึ่งเป็นเคมีกับอินทรีย์ เว้นระยะ เราก็ฉีดใส่ อันนี้ก็ โตได้นะครับโตได้ เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ย ก็หว่านรอบๆเลยนะครับ หว่านบนฟางข้าวเลยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่แล้วใส่บ่อยแล้วนะครับ ใส่ หว่านเลยหว่านรอบนอกนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เทนะ เทข้างนอก เรียบร้อย เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งค่อยไปนำมาใหม่นะครับ ต้นนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่เลย เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะครับ ปุ๋ยตัวนี้มันก็จะละลายลงกับพื้นเนาะ นี่ครับ เปิดน้ำใส่ มังคุดนะครับ มังคุดฝ้าย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะใส่อีกต้นหนึ่งนะครับ เปิดน้ำใส่สักประมาณสัก20 นาทีเนาะ เพราะว่า ผมให้น้ำไป เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็ให้น้ำไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงกว่าๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ